ทุกคน มึงกันน้ำบ่ได้เลิกเด้อกะสิอยู่ประมาณนี้ เฮ้ยทุกคนน่ะนี่อันนี้น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วม หัวเลยเด้อทุกคนแต่ว่าเป็นหัวโปมือ สวัสดีพี่น้องมาเล่นน้ำนำกัน เพราะว่าช่วงสงกรานต์ บ่ได้อยู่บ้านเนาะทุกคนก็บ่ค่อยได้เล่นน้ำ อันนี้ก็ มาเล่นน้ำโขงแทน เกลือยังมา ยังมา อู้ อุ้ย เล่นน้ำอยู่กับแม่เด้อทุกคน อยู่นี่เขาก็สิอยู่หาดเขาก็จะมีเปิดเพลง นี่ทุกคนมีขี่เรือพร้อม เดี๋ยวถามมา ทุกคนเพิ่นก็สิขี่เรือมาจั่งซี้เหมาลำแล้วก็สิขี่แบบปื๊ดไปแม่น้ำโขง ให้ทุกคนมาเบิ่งแม่ใหญ่ฝ้าย ทุกคนอยู่กับแม่เด้อไปแล้วเล่นน้ำก่อนเด้อจ้า